สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวเฟย่านะครับ ฝั่งเราก็จะมีเฟย่ามิยะยูดอล่าอาลูกาไทเกียวนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีฮารีนะครับมิโนทอร์อิเชียเดียรอสและก็นาน่านะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมนี้กันว่าเฟย่าของผมจะโหดหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเริ่มผ่านคลิปนี้ เพราะว่าผมจะมาแนะนำเว็บเติมเกม CoCodp เว็บเติมเกมออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว เว็บ CoCodp มีเกมหรือบริการอื่นๆ ให้เราได้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมยอดฮิตอย่าง Mobile Legends Genshin Impact พี ยู บี จี Mobile Identity V Super Sat Zenless Zone Zero หรือแม้กระทั่งเกม Roblox ที่มาแรงอยู่ในตอนนี้ และ CoCodp ยังมีบริการเติมเหรียญเพื่อดูไลฟ์สดอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Poppo Live Bigo Live Nimo ที วี Star Maker หรือบริการอื่นๆก็มีอีกมากมายสำหรับวิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเลือกเกมที่เราต้องการเติม จากนั้นให้ทำการกรอกเลข ยู ไอ ดี ให้ถูกต้อง แต่บางเกมอาจจะใช้โซน ไอ ดี หรือให้ระบุเลขเซิร์ฟเวอร์ ให้เรากรอกข้อมูลให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ สอง เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการจะเติม หรือแพ็กเกจที่เราสนใจ ขั้นตอนที่ สาม เลือกช่องทางการชำระ โดยมีช่องทางให้ได้เลือกชำระอยู่หลายช่องทาง ให้เราเลือกช่องทางการชำระที่เราสะดวกมากที่สุด เพียงเท่านี้การเติมเกมหรือเติมเหรียญก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย และหากใครที่กังวลที่จะอ่านไม่ออก ทางเว็บไซต์ CoCodp ยังมีบริการเปลี่ยนภาษาให้เหมาะสมกับภาษาที่เราต้องการ แล้วเจอกันนะครับ บาย มากับ skin Legend ด้วย เป็น skin ที่แบบ Legend เออ skin ที่สองเออ skin ที่สองของเรานะครับ นี่ ก็อย่างแรกผมคิดว่าเราจะต้องเจอกับตัวเดียรอสแน่ๆนะครับ ดูจากทรงละอ่าโอเค ผมเอาไปรองเท้ากันกายภาพนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้เราจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ฝั่งนู้นเป็นเดียรอส ฮารีก็หนีไวด้วย ทีแรกผมจะมารีวิว skin ของเอ่อทามัสนะ แต่ว่าเกมนี้โดนแบนไปนะครับ เปิดมาด้วย skill หนึ่งนะ <laughs> อัพผิดพลาดหน่อย ทีแรกมันต้องอัพ skill สองนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะอัพ skill หนึ่งมา เพราะว่าอัพผิดพลาดนะครับ ฝั่งเราได้ first blood ไปก่อนแล้วเมื่อกี้ตัวอะไรตายไป ฟาร์มช้ามาก โอเคได้ skill สองมาเลยครับ skill หนึ่งไปแล้ว skill สองปุ๊บปุ๊บเอาดิเอาดิ skill สองเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราตีสองครั้งแล้วก็ใช้ skill สองตีสองครั้งใช้ skill สองก็เฮ้ยสไลด์มาแบบนี้เสร็จแน่ๆ เรียบร้อยครับ ได้เป็น kill ฝั่งนู้นมานะ เป็นสอง kill ละ skill สองมันสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะอธิบายมาอีกทีแล้วกัน ยิ่งเราตีสองครั้งนะครับ จะ stack ขึ้นมานะ stack อยู่ด้านล่างเลือดของเรานะครับ เดี๋ยวรอดเกิดมาไวมาก skill สองไป ไทเกียวสไลด์ออกไปครับ ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรนะ ฟาร์มฟาร์มไปก่อน อันที่สองผมจะออกเป็นอืมอ่ะ ออกเป็นขวานมาก่อนแล้วกันนะ เมื่อเรายิ่งตีมันจะยิ่งแรงขึ้นนะ ถ้าออกขวานมาก่อน คลิปเล็กคลิปน้อยเก็บเงินไปครับ ไม่ได้เงินสักบาทเลย <laughs> ว่าจะมาเก็บเงินอลูกาดพุ่งไปนะครับ เราก็ ulti ไปหนึ่งที skill สองโอ้โห ฟันอากาศไม่โดนครับ อลูกาดได้ไปก่อน แห่โอ้โหด้านบน ด้านบนโดนสี่เลยเหรอ สามเออสี่ตัวดิด้านบน ยูดอลล่าล้วงหลังไว้ครับ ด้านบน แล้วเราก็เอาป้อมไปนะครับ สองนาทีจะสามนาทีละได้ป้อม อือหือเดียรอส เรายังไม่มี damage นะ ต้องมีของก่อน damage ยังไม่มา กลัวแค่ตัวเดียวเกมนี้ กลัวแค่อีเชียนะครับ รู้สึกว่า rank สูงจะเล่นอีเชียกันเยอะมากๆเลยนะครับ ฮารีกลับมาแบบนี้ <laughs> skill สองไปอีกทีหนึ่ง skill หนึ่ง skill สองปุ๊บเรียบร้อย กลับร่างเงามาแบบนี้ ไม่ตายก็ให้มันรู้ไป buff ฟ้าไปเลยครับ อ้าวเมื่อกี้อลูกาดอยู่แถวนี้ดิไปละ นู่นฟ้าเราเลย ผมต้อง ulti เคลียร์ก่อนนะ ยิ่งเวลาถ้าเรา ulti นะครับ เราสามารถฟันอากาศได้นะ มันจะโจมตีไกลมากกว่าเดิมนะครับ combo กับ skill สองจะดีมากๆเลย ยูดอร่ามาโซนให้เรา ว่าจะเอา buff ฟ้าแต่ไม่เอาเดี๋ยวรอขึ้นไปแล้วครับ เราต้องรีบมาเคลียร์ก่อนยูดอร่า อืม <laughs> แทบไม่เข้าเลย โดนเดียรอสไล่อีกอะตายไหมนะ ตายไหมนะ เกือบตายไปดักเขาโดนเขาดักคืนที่จริงก็อยากจะรีวิว skin Legend หลาย skin นะ แต่ว่ารอมันเกิดก่อน ยิ่งเราไปสุ่มตู้นี่กะไว้ประมาณ skin Legend ประมาณ ก็เกือบหนึ่งหมื่นเพชรนะครับ ตัวนี้เสียไปเกือบหมื่นเพชรเลย ก็ค่อยๆสุ่มไปนะ skin ระดับ Legend มันมีตู้สุ่มให้อยู่ สุ่มตอนมันลดราคาครับ ตอนนั้นแต่ว่าไม่ได้รีวิว เพิ่งจะกลับมาได้รีวิวตอนนี้แหละ ตรงกลางมีการบวกกันเกิดขึ้น ulti เข้าไปบูม skill สอง skill หนึ่งไว้ตีตีตี ตายไปหนึ่งเหลือ ไม่ได้ฮะมินาทอ หนาเกินไปเรายังไม่ตียังไม่แรงนะ เพิ่งได้ของชิ้นเดียวเอง เต่าครับเพื่อนเต่าครับ เอาเต่าครับยูดอลล่าดักใครอะ <laughs> ไปช่วยกันตีเต่าก่อนเร็วๆเอออาลูกาดมาพอดีครับงั้นน่าจะได้อยู่ เรียบร้อยได้มาเป็นเรียบร้อยครับเดี๋ยวรออยู่ตรงกลางเกมนี้ผมคิดว่าผมจะออกเป็นดาบฉะนะ แต่แต่ต้องดูก่อนว่าเราฆ่าคิวได้เยอะหรือเปล่าถ้าไล่ฆ่าได้เรื่อยๆก็ออกเป็นดาบฉะมาก็น่าจะคุ้มนะครับโอ้ฮารีมา โอเคถอยก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิโนทอร์ก็มาแฮะ ถอยก่อน สู้ไม่ได้ สามหนึ่ง ด้านบนตายเลยครับมิย่าตายอีกแล้ว <laughs> อยากอีเชียอีเชียก็ตีแรงมากเลยนะ ไทเกียวไปแทงอีกไม่มีใครเข้าครับเปิด ulti เข้าไป โอ้เรียบร้อย ได้มาหนึ่ง kill ครับฮารีตายไปได้มาอีกสอง kill ได้มิโนทอร์มาอีกตัวหนึ่งสอง kill ครับสกอร์อยู่ที่ห้าศูนย์ ถือว่าดีละทีนี้ ด้านบนอีเชียอยู่คนเดียว ได้ป้อมไปครับด้านบนเสียป้อมไปฝั่งนู้นได้ป้อม เทียรอสไม่เห็นเลยครับ <laughs> แต่สู้ไปได้อุฮารีมาถอยก่อน ไม่เห็นเดียรอสเลยเอ้ยนี่ไงเดียรอสมาแล้ว มามาดิมาสองหนึ่งผมก็สู้เฮ้ยฮารีฮารีมาแต่ว่าผมถอยแค่ถอยมาเอา skill ไงมาดิฮารีฮารีสับ skill หนึ่งไป skill สองอุ้ยมันดิ้งออกไปได้เดียรอสก็ได้งั้นอะเดียรอสเหลือแต่เดียรอส สู้พี่ไหวไหมน้อง skill หนึ่ง skill สองเรียบร้อย เอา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  เอา เอา <laughs> ปิงปิงเทยังไม่ได้ เอา <laughs> โอ้เรียบร้อยครับหกหนึ่งกลับมาอีกทีอยู่ในป้อมเลยครับ ตาล่างน่าจะเสียฟรีนะเอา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 เนี่ย <laughs> เนี่ยผมไม่ดีอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโดกลับมา กลับมาไปตีหลอดเฉยเลยดีนะเราไม่ตายเมื่อกี้เหมือนจะมีฮารีเข้ามานะตอนที่เราออกไปเมื่อกี้ แต่ว่าฮารีไม่ตีฟรีเราแฮะหรือว่าโชคดีไปด้านล่างมีสามคน อลูกาดดักอยู่ครับนาน่าจะตายอลูกาดเข้าไปแล้ว skill สองไว้ก่อนอีเชียมา ulti เข้าไปหนึ่งทีโอ้ไม่ทันครับ อีเชียมันได้ดาบฉะแล้วว่ะไปออกกันด้านบนอีกเลยครับได้นาน่ามา เหลือแต่มิโนทอร์แล้วก็เป็นตัวฮารีนะครับ เดี๋ยวเราอยู่ด้านหลัง เอาหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีเชียตีโคตรแรงเลย ถอยก่อนเพื่อนอีเชียมันตีแรง อืมเรียบร้อยครับไทเกียวไปตาย มาบวกไม่เลิกเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมตามเองแต่ว่าตายกันก่อน ใจ ใจเย็นๆถอยก่อนเอ้ยเดี๋ยวร้อนเข้ามาแบบนี้ ulti ไปเลยตีตี กด passive ไปด้วยสไลด์ไปตีตี ใครอะใครอยู่ตรงนี้ ไอ้นาน่าเหรอโอเคเก็บนาน่ามาได้หนึ่งคนถอยก่อนอีเชียตีโคตรแรงเลยผมไม่ไหวกับอีเชียตัวเดียวเนี่ย ตัวอื่นไหวนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ไหวแฮะอีเชีย มิโนทอร์ stun ครับ ulti stun มา ตามไม่ทันก็เอามิโนทอร์นี่แหละเพื่อนเอามิโนทอร์แหละ ได้ไหมมิโนทอร์ได้หรือเปล่า skill สองอีกทีนึงโอเคได้มิโนทอร์มาอีกหนึ่งตัวไม่ไหวจริงครับอีเชียตีแรงมากๆตรงกลางตรงกลางน่าจะได้อยู่ ulti ไปเดียรอสนี่แหละอืมอืมหนาหน้านาน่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 ามี passive ไหมโอ้มี passive ครับ อู้ถอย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  ไม่โอ้เรียบร้อยครับไม่ทัน โอ้โหมัน flicker แล้วก็ ulti มาไอเชียตีโคตรแรงนะครับบวกกันละ ไทเกียวรวบไปแต่ว่าผมไม่อยู่ผมเข้าที่หลังครับมาที่หลังมาที่หลัง skill สองเรียบร้อยได้มาหนึ่ง kill เดียรอสครับต้องถอยออกมาก่อน โอ้โหทำไมพวกเริ่มตีแรงแล้ว ขนาด ulti เรายังดูดเลือดไม่ทันอะเข้าไปแป๊บเดียวเกือบตายหาเอเชียก่อนครับอุ้ยเอเชียอยู่ไกลมาก น่าจะไม่ไหวจะไปเอาหลอดกับเพื่อนหลอด ระยะเข้าหลอดนะครับกับอาลูกาด น่าจะได้อยู่นะแบบนี้ โซนไกลมากๆครับทีมเราด้านบนเลย เดี๋ยวเรามาเป็นที่เรียบร้อยครับเอ้ยใครใครเปิดอยู่ตรงกลางอ่ะไทเกียวเหรอ มีก่อนฟ้าไปครับ ulti เข้ามาโดน skill สองนาน่าครับ โดน stun ไปอีกโอ้โอ้โอ้โดนยกอีกอะพุ่งไป skill skill อีเชียตรงนี้อีเชียก่อนเพื่อนเอาอีเชียก่อน <laughs> สไลด์ไปหามิโนทอร์เฉยเลยนาน่านานนาน่าได้มาอีกหนึ่งตัวถอยออกมาก่อน วิธีโอเคได้สี่ตัว เมื่อกี้ว่าจะเอานาน่าสักหน่อยแต่มิโนทอร์มันใกล้จะตายก็เลยตีมิโนทอร์ไปเมื่อกี้ นาน่าเรียบร้อยนาน่าตี passive ไปครับน่าจะชนะแบบสบายๆเรียบร้อยครับจบป้อมไป team fight สวยนะเมื่อกี้ เอเชียยืนอยู่ไม่มีใครดูเลยด้านหลังฝั่งนู้นโอเคก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า เราคลิปนี้สวัสดีครับ
Among a myriad of stars, the Valkyrie's voyage begins.